สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวนะครับจากสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม Bangkok Channel ครับวันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ
ค่ะ และดิฉันลภัสรดาวงศามณีสิริค่ะ
และผมจักรพงษ์จันทร์ศิริครับ
ครับวันนี้เราเจอกันมีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับแล้ววันนี้เจอกันสามคนเลยวันนี้เราจะมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนในเรื่องของเกษตรแนวใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ทางหอการค้าเองมีการโชว์นะครับแผนงานเกษตรสมัยใหม่ต้องบอกว่ามีการดันให้คนกินผักเพื่อที่จะช่วย
ครับผม ครับ
จี ดี พี โต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ มาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดแถลงข่าวการจัดงาน แสดงสินค้าแฟชั่นและงานแสดงสินค้าเครื่องหนังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิด Casting the Creative Spirit ในการเป็นแฟชั่นแพลตฟอร์มของอาเซียน กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ได้กำหนดจัดงานแสดงสินค้าแฟชั่น และงานแสดงสินค้าเครื่องหนังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่ สามสิบสี่ เพื่อแสดงศักยภาพของผู้ประกอบการดีไซเนอร์ของอุตสาหกรรมสินค้าแฟชั่นของไทย พร้อมกับเป็นการเชิญชวน Buyer Visitor ในการทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมชมงานค่ะ
ครับผมซึ่งทางนี้เองครับทางด้านของนางมาลีโชคล้ำเลิศอธิการบดีกรมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ว่าการจัดงานครั้งนี้นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเผยแพร่ศักยภาพของภาคอุตสาหกรรม
ไม่ได้อ่านเลย เชิญชวนบาน
สินค้าแฟชั่นของไทยนะครับที่มีมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่บอกว่าครบวงจรสำหรับจะเป็นผู้นำแฟชั่นในของส่วนภูมิภาคอาเซียน และมีการผลักดันให้กับประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของการผลิตสินค้า และก็ตลาดสินค้าอุตสาหกรรมในเรื่องของด้านแฟชั่นที่ครบวงจรครับภายในภูมิภาคของอาเซียน และก็เอเชีย พร้อมทั้งมีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการทั้งขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือ เอส เอ็ม อี ให้มีศักยภาพในการผลิตรวมไปถึงการออกแบบได้อย่างมีโอกาสขยายช่องทางออกไปสู่ตลาดโลกอีกด้วยครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับทางอธิการบดีของกรมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมถึงรูปแบบการจัดงานนะครับของ Biff and Build ประจำปี สองพันสิบหก นี้ว่าการจัดงานครั้งนี้ครับถูกนำเสนอนะครับภายใต้แนวคิดคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า Casting of the Creative Spirit นะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงจิตวิญญาณ และความสามัคคีความมุ่งมั่นรวมไปถึงความสามารถในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และพลังอุตสาหกรรมแฟชั่นและเครื่องหนังนะครับที่สามารถเดินร่วมทางกันได้จนก่อให้เกิดเป็นสปิริตแห่งความสามัคคีของผู้ประกอบการ ผู้ออกแบบนะครับผู้ผลิตรวมไปถึงนักลงทุนสมาคมและกรมการค้าการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยทางทุกฝ่ายครับจะมีการส่งเสริมนะครับ ให้กับตัวแทนตัวเองภายใต้แบรนด์ของ Biff and Build ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และให้เป็นที่รู้จักได้ด้วยตัวเองนะครับจนกลายเป็นผลที่สำเร็จของการจัดงานของ Biff and Build ครั้งนี้ขึ้น จากกิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาสินค้าส่งออกและเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ ผู้ซื้อรวมไปถึงผู้ที่เข้าร่วมงานอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างเครือข่ายของอุตสาหกรรมสิ่งทอ แฟชั่น เครื่องหนัง ภายในประเทศและภูมิภาคอาเซียนนั่นเองครับ เป็นการสร้างเสริมความเข้มแข็งนะครับของอุตสาหกรรมแฟชั่น ภายใต้ภาพลักษณ์ของแฟชั่นแพลตฟอร์มของอุตสาหกรรมสินค้าประเทศไทยครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของแฟชั่นเมืองไทยนะครับต้องบอกว่าแฟชั่นเมืองไทยนี่ไม่แพ้ต่างประเทศนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าใครเกิดปีชงนะครับมาติดตามในเรื่องของการแก้ปีชงกันรวมถึงบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมรวยพันล้านและติดตามคดีนะครับของคนร้ายในการทุบหัวหญิงสาวเสียชีวิตคาที่ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
ครับผม